ใส่สวิงอาร์ม เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้นะครับว่าสวิงอาร์มซื้อมาเท่าไหร่ใช้เป็นของเทน่านะครับ เทน่าโนวา อาร์ เอส นะครับ โช้คเดียว ใส่สวิงอาร์มเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่สวิงอาร์มเข้าไปเสร็จเรียบร้อย ดูนะครับศูนย์ล้อข้างต้นนะครับ ว่าทำไม ผมถึงตัดบูชฝั่งเดียว นะครับ ทำไมผมตัดบูชฝั่งเดียวนะครับ ดูแบบนี้ดูยังไงแม่งก็ศูนย์ล้อไม่ตรงนะครับ แต่พอมาดูชัดๆนี่ นี่นะครับโครงหลังท้ายนะครับ นี่นะครับเราจะไม่ตัดเฉลี่ยให้มันเท่าๆกันนะครับดูที่ดุมล้อ นะครับมันอยู่ตรงกลางโครงครับตั้งล้อมายังไงก็ตรงครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาสวิงอาร์มดุมล้อ ชุดล้ออะไรนะครับ ไปอีกทีนึง ดูซิว่าร้อยสิบไอคันนี้มันจะจบลงที่เท่าไหร่ เอาเนาะเดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวมา ใส่ชุดหน้ากันให้ชมนะครับ ชุดหน้าตลาด วี อาร์ นะครับ มันจะกลับหัวนิดนึงเดี๋ยวทริปหน้าก็เข้าใจแล้วครับ